กราบสวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือ กินหมูกระทะที่บ้านบ่าวเอื้อจ้ามีการประดับไฟอะไรยังไง สักเล็กน้อยนะจ๊ะกับครอบครัวของบ่าวเอื้อเนาะญาติพี่น้องเพิ่น กับประดับไฟตั้งแต่เว้นพุ่นละพี่น้องเอ้ยหุ่น นะจ๊ะ ว่าแม่นซ่อง <laughs> เนาะอันนี้คือเราเปิดร้านหมูกระทะเนาะวันนี้เนาะ ไปพี่น้องไปกินนำกันแต่ว่ากินแล้วแหละยกหนึ่งจ้าแต่ว่ายังบ่ทันได้อิ่มได้ เป็นอะไรไม่ยายมันสิรอดอยู่บ่มื้อนี้นั่น
จักแล้วพังเบิ่งนี่แหละ
โอ้ย ไม่ได้เลย
สบายดีเด้อ
สวัสดีจ้า
มาเด้อพี่น้องกินหมูกระทะ
เบิดเลยได้เฮ้ย เบิดเลยได้
ถ้านังผิงไพ่ป่ะเนี่ย
นั่งฟิงไฟหลิ่นๆก่อนพี่น้องเอ้ย สักเล็กน้อย หนอ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
กินหยังคือบ่นอน
มาพี่น้อง มากินน้ำกันจ้า
กินกันกินน้อยหนึ่งพี่เนาะว่าจันทุกคนจองอันน้อง กินบ่ให้เมาว่าจัน
ถ้าจะกินบ่ให้เมาแล้วสิกินให้มันเป็นอีหยัง
ให้มันแซ่บ
ได้
เมาโลดแต่นั่นอย่าให้
อันแซ่บนะมันบ่ได้แซ่บไหน
มันเมาเพราะว่าให้ฉันบ่ให้ไปให้ใจคือเพราะว่า
แต่กดต่างปิดหนอ
เบิดผักอะไรบ่เบิดอะไรนะ
อ๋อคุณก็มาบ้านนะคุณมา แม่คุณผมมาซ่า
ฮะ
ผมมาซ่าใช่ไหม
เยอะคุณ
จะไป
ผมมาซ่า
พอแล้ว
ผมมาขอดอกนะ
เหรอ
อิ่มอยู่บ่ละตุ้ย ละตุ้ย
โอ้ยตัวทางครับมันจะว่าอิ่มเหมือนกันนั่นแล้ว
เขาที่รถไกลแล้ว
ยิ้มแล้ว
เอามาให้อีกก็กินอีก
ว้าวไปเร็ว
โอ้ไหวเด้อตัวนี้มันแซ่บเด้อแล้วก็แท้
ตกลงไปเขียวหัก
มาไปทางไหน
อิ่มแต่ตอนนี้แหละจังน้อยดึกเขาก็กินอีก
ไหน
กับมาซักพักให้กิน
คอยพอท่านเมื่อกับใกล้อยากแจ้งเขาก็กินอีก
ปลาโถ
บ่อยากไปให้นกเจ้า มันจะอยากกินป่าได้
เจ้ามันเป็นการได้กินนะเฮ้ย
ห่างนกเจ้าว่าอยู่บ่ มื้ออื่นนี่ก็ตื่น
มื้ออื่นก็กะสินอนอยู่ปียามนกเจ้ามันถึกเบ็ด
มันมาลงบ่
ลงของทำนี่กันเราบินขึ้นได้นี่กันว่า6 โมง
แต่มื้อนี้เห็นตัวรอด
ได้เพื่อพอได้ละ ข้อยบ่ได้อยากนกดอกแต่ว่าข้อยสิใช้เบ็ดให้มันถึก
ซื้อไก่เอาไก่
เมื่อรถจะกี้นะ ที่เอา
ไก่แห้งถ้าคือไก่นะข้อยกิน
อ้าวแต่ว่าเจะโมข้าวไปกินไก่เนี่ยไหน
มันเป็นน้ำกินเป็ดอะไรเมื่อวานข้อยกิน
บ่ได้เป็นยาเป็ดนะเว้ย
กินไก่
เป็นยาเจ็บเป็นยากินเป็ด
บ้านนี้เขาสิบ่กินเป็ดกินไก่
ดีเป็ดค่อยจังบ่ตาย
น้ำตัวคือบ่ว่าได้สิเอาว่าสิขาเป็ดสุกินตัวคือบ่ว่าได้สิ
โอ้ว่าสิถามอยู่ว่าเรามีเป็ดมียังว่าสิขายกิน น่ะ
เฮ็ดอันเฮ็ดเลือดเมื่อวานได้ได้ โอ้ยเธอไปกินง้อเป็นโต
เออไม่ใช่สิอยากกินเป็ดอยู่บ่
เป็ดตัวน้อยเนาะ
เออเป็ดกับเป็ดกี่เหือน
เห็นนั่งอยู่ในเฮือนชื่อไฟ
กินแก้วแล้วมันสิกิน
เพิ่นกำลังตื้นตรงนั้นเอาเป็ดไปส่งไว้สีเอ้ย
ไม่ใช่อยู่ฉัน
ค่อยมีเห็นเพิ่นจะกระตื้น เอาเป็ดไปให้เจ๊เจี๊ยบเลยเลย
แบ่งเลยจ้ะ
กินมาด้วยกินมาด้วย
เอียงกูดิเบิร์ดนอน
น้ำเทิงน้ำมันโพดทันอยู่บ่
ไปน้าเอาบ่เต่าสิง่ายให้
จนมันเบิดแล้ว
ปาดจริงจังว่าเอาบ่เต่า
แล้วพอแล้ว
อันที่ถามแต่ตอนนั้นชุมพาวันได้กิน
ฉันยังกินบ่อิ่มเนาะ
เราคือบ่เปิดตู้
ฉันยังถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปอยู่เจ้า ใจเย็นๆค่ะคุณเพื่อนเธอสิว่าอยากเต้นยังไว้มาเลิกดื่นบุตรบ้านจากติด
เรายังขางอยู่
แล้วแล้วก็เต้นเต้น
กินแล้วบ่โหยข้าวเมื่อไปซ้ายมันประทันได้เจ๊
เบิ่งในเด้อ ไปยินอันนี้คือว่าเดียวเบิ่ง
แจ้งบ่ได้เด้อ
กิน
หมอแท่ง สโลว์บ่ถึง
กินลงกระยก
มื้อเช้ามีกระแจ้งนะ
บ่เห็น
ตัวเดียวเบิ่งตัวเห็นไฟ
เห็น
ปันตอมันอยู่
น้อยนึงยังอ่ะ
เอาล่ะบอทวีเลยแต่ก่อนได้บอก แต่ก่อนได้บอก จ้า
เออรถคันเริ่มมาแล้วมึงเอารถเด้อ
มึงเอารถดู
เอาไป มื้อนี้หาไปนอนเผาเบิดมือ
มันเต็มเลยยาบอกกินบอกมันดึกนี่แต่
ปั้นห้าม
คือยังจะ
เพิ่นจะมาหาน้อย
มันก็มานั่งกินเป็นหมู่กูแด้
โอ้ยยาแท้นี่ก็เหี่ยวหาดอยู่บ่จะกิน
รวมหมอ
รวมหมอได้
เออ
เหี่ยวหาดอยู่บ่น้ำยาแท้นี่ก็อยากกินแก้ว
นี่กูได้เหี่ยวมีแต่ชุบเจ้าแล้วเหี่ยวลงก่อน
นั่นเด้อคนที่ได้เหี่ยวตามเด้อแล้วก็เหี่ยวกับมันพาไปเด้อ
เอาเฮ้ย กินเอานะ
ยังเหลือสองคนที่เราเอิร์ธการหายกับเจ้าอิ่มไปแล้วจ้าทั้งนี้นะยังบริอิ่มจ้าที่วันจะจ้อยนี่ก็กินลาย
ตั้ง ตัวซื้อ
อันนั้นนะ
ยาใบจะมี
ตัวกูเองมันแค่แบบเอาไว้
จะว่าจะสักอย่างนี้
หวยมาก
เราเอาอิ่มกับว่ามันอิ่มเลยนะ
อีเพชรเลยลิน
เอามันแบบหมูพันเนาะ พันหมู
มันละแกงตี
มันตอนใหญ่ที่เดียว
ไม่มันกินเส้นมันอืดแล้ว
แล้วสุดท้ายตกท้าย
นี่เด้ค่ะนี่เด้ค่ะ
มึงกะตี้นี่เงี้ย
เออดูมี่เนาะ
หลักหายได้เฮ้ยปัน
กินเจ้าก็นั่งเห็นลอดพี่น้อง
ก็มา
มาแล้วอีลีโอ
ใช่หรอ
ลีโอมาแล้ว
นี่ พอดีแล้วมาข้าวเต่านั้น
มีเหลือ
เป็นแหลกที่ใช่น้ำละตุ๋ยเลย
มีพิรุธได้ จะเพิ่นทำอะไรกันพี่เนาะ
เด็กอยู่
แม่นบ่
แม่
เฮ็ดอีหยัง
ไปขายยังกันนั้นอยู่
ไอ้เอาเฮ็ดอีหยังพี่น้องแม่นผู้ใดเข้ามาในนี้อีกนะคือบอกเข้ามาสิเข้ามาแล้วเข้ามาเด้อลิลี่ลอๆอุบมาซะเด้อ
โอ้ยบอกกล้าดิเป็นคนที่ตื่นแสงอ่ะนะ
ไอลิติเฮ้ยก็เดี๋ยวว่าเออ
บ่แม่นแสงเมื่อคืนบ่
เอากระแสเมื่อคืนนี่แล้วย้ายมาพี่เอ้ย
กะว่าละหารอาหารกะว่าแต่นั้น
เอานี่คือธุรกิจใหม่บ่จนโลดบ่เอ้ยเอาขาทั้งในผู้ใด
บ้องจอดท่อ
<laughs> มาแล้วจ้าพี่น้องมาแล้ว
เฮ้ยเมื่อคืนนี่มันมีสีแดง
เออ
เมื่อคืนนี่มันมีสีแดงสีเขียว
อันนี้เอาหล่อ
และเองก็เลยเอามาเบิร์ดทุกสีบัดนี้
เออเมื่อคืนนี่มีแต่สีแดงเฮ้ย
สวัสดีจ้า
ปาตีกันพี่น้องเอ้ยอุ้ยเรื่องบอก
ไปหากะมาโอ้ไปหาในเฮือนนะโอ้บ่เห็น
หาหยัง
เขาจะไปปุ้นเอาแล้ว
ไปเอาตู้นี่บ่ได้เห็นตู้เจ้าผู้คนละไปเอาเลย
สิ้นเพิ่งแล้วขึ้นมานี่ก็มาเลยนี่
บ่
อย่ามินเด้อมินข้าวเลือดมินข้าวจีน
เว้ยยังผ่ามาพี่เด้อเว้ยมาเฮ้ยมาขับมาหมดนี่
โอ้ยนี่มันยังค่าแขวอยู่
อีกแล้วบ่เอ้ยขาแขวอยู่เลยสุดจ้า
เขาว่าไปลักอับตู้บ่เห็นคน
กินเบิดจักสูตรแหละ
เขาไปลักอับตู้บ่เห็น
เอามาหาสูตร
เอาบอกว่าให้ไปเอาลูก
มึงก็พา
เอาโลดแล้วนอกไปแล้วนอกไปผู้เดียว
เธอกระจับนั่นนี่
ป้าบ่จักอันสอบชี
โอ้ยคือหน้าเอาแท้คืออยู่กลางเด้อ
อืม ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอื้อยซีก็หากะมาจ้า เพิ่นก็ยากเวียกยากงานทั้งเพิ่น
ยาแก้ปวดทั้งสองเม็ด
ยากเวียกยากงานแล้วก็หากะได้มาเนาะ เพิ่นก็ได้ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็สิได้ไปคือกันพี่น้อง ไปซอยงานเนาะ มัดแขนหลานสาวของเพิ่นเองนะจ๊ะพี่น้องเนาะ
ปลาดง อันนี้ปลาดงพิษไก่
ก็บ่ได้ถ่ายฮอดคลิปซ้ำนะ พ่อใหญ่อันนั้นฮ้องเพลงแหว่งๆ อยู่
พ่อใหญ่จับขาประจำนะ
พ่อใหญ่ขาประจำหมอแก้ว
มาพี่น้องจบซะก่อนพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศว่า
เปิดตู้เด้อ
ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ฝากติดตามคลิปหน้าทางช่องเอื้อยซีพี่น้องเอ้ย สบายดีจ้า ไปแล้วจ้าเด็กๆ ไปแล้วจ้า
บ่แม่นมาเป็นสิแตกละบ่